สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผม Champ Peerapol ครับสิ่งที่ซุปตานักกีฬาวันนี้ต้องมีติดตัวมีอยู่สองสิ่งครับหนึ่งครับต้องมีรองเท้าและสองแว่นกันแดดคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะกีฬา extreme รุนแรงสุดมันนั้นทุกคนมีแว่นกันแดดกันหมดฉะนั้นวันนี้เราจะพาไปชมช็อตเด็ดของนักกีฬาที่เท่ด้วย แว่นนั้นไม่ได้ใส่แค่กันแดดแบบเท่ๆเท่านั้นนะครับแต่สำหรับกีฬาที่ต้องเจอแดดลมน้ำหรือแม้กระทั่งหิมะแว่นนี่แหละเปรียบเสมือนสิ่งสำคัญที่คอยดูแลปกป้องรักษาดวงตาของเราเอามาดูซุปตากับแว่นเท่กันครับแม้ไทเกอร์วูดจะเป็นนักกอล์ฟเบอร์หนึ่งตลอดกาลแต่วินาทีนี้นักกอล์ฟที่วงสวิงสวยแน่นที่สุดต้องรอรี่แม็กกิรอยนักกอล์ฟนอร์เทิร์นไอร์แลนด์มือเจ็ดของโลกมาดูนักสกีสาวสวยลินซี่วอนแชมป์โลกสี่สมัยแฟนสาวปัจจุบันของไทเกอร์วูดส์นะฮะใครที่เคยสกีจะรู้ว่าเวลาลมมันแรงๆและหิมะตีเข้าหน้านี่ขอโทษนะฮะเลือดอาบได้เลยนะฮะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุระหว่างแข่งก็ต้องใส่แว่นแบบนี้ที่เขาเรียกกันว่า goggle หรือว่าหน้ากาก goggle ไม่ใช่ Google นะครับจำง่ายๆฮะใส่ goggle อาการบาดเจ็บจะได้ไม่มาก๊อกก๊อกเคาะประตูหาเทรนด์ปัจจุบันสาวๆก็ฟิตนะฮะเฮเลนเจนกินส์นักแข่งไตรกีฬาต้องแข่งว่ายน้ำวิ่งและก็ปั่นจักรยานใส่แว่นคู่ใจซิลแชมป์มาแล้วรอบโลกนักกีฬาเซิร์ฟจากฮาวายที่บอกว่าไม่เคยกลัวอะไรเลยบรูซไอรอนส์เขาบอกว่ากีฬาเซิร์ฟนี่ต้องใส่แว่นเลยครับเพราะลองนึกดูนะครับถ้าน้ำทะเลเข้าตาอย่าว่าจะโต้คลื่นเลยฮะแค่ลืมตามองนี่ก็ยากแล้วแต่พอใส่แว่นบรูซบอกเลยว่าคลื่นลูกไหนในจักรวาลจัดมาผมจัดไปคุณผู้ชมครับหลังๆนะฮะก็เป็นแฟชั่นที่สุดยอดของวงการกีฬาเพราะว่านักกีฬาหลายคนนั้นเก่งเทพถึงขนาดมีแว่นเป็นรุ่นของตัวเองมีใครกันบ้างเรา จัดไป ใครชอบสโนว์บอร์ดสเก็ตบอร์ดอยากเห็นว่าถ้าเก่งระดับได้คะแนนร้อยเต็มร้อยเป็นยังไงต้องดูคนนี้ฮะชอนไวท์โคโลอันดีโนนี่เซิร์ฟตั้งแต่สิบขวบมาวันนี้เขาเป็นคนที่ครองแชมป์ระดับประเทศใน ยู เอส เอ มากที่สุดด้วยสถิติที่สุดยอดนี้ทำให้เขามีแว่นเป็นของตัวเองชื่อว่า Andino Signature Series Garage Rock ทรอยลีเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์วิบากที่ไม่ธรรมดาฮะเขาเป็นคนที่ paint design หมวกเองนะฮะแถมยังออกแบบให้กับนักแข่งอีกหลายคนในนามบัตรยังเขียนกวนๆเลยว่างานอดิเรกคือแข่งงานหลักเขาเป็นศิลปินวาดรูปด้วยความเป็นศิลปินของเขาแน่นอนฮะมีแว่นเป็นของตัวเองและแน่นอน สามล้านเปอร์เซ็นต์เขาต้องร่วมออกแบบด้วยบ๊อบเบิร์นควิสชาวบราซิเลียนเขาเป็นนักกีฬาสเก็ตบอร์ดคนแรกๆของโลกกับช็อตเด็ดกระโดดหมุนตัว เก้าร้อย องศาหรือ สอง รอบครึ่ง พรุ่งนี้สุขเฮฮาเฮ้ยเขาคือใครพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ชอทเด็ด กีฬาแชมป์จัดไป